ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
6 ปีมาแล้วที่ไม่ได้ทำ YouTube
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
มันเป็นเวลานานแล้วที่หายหน้าหายตาไป บางคนรู้จัก หลายคนไม่รู้จักเลย วันนี้ผมเผ่ากูบ้าจะกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นจะเริ่มคอนเทนต์ต่างๆ นานา เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับสมาชิก ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ เป็นใครกันบ้าง ไปรับชมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะ ซับไว้ก่อนเลยปะ
ใช่
โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านเพื่อนโอมหรือเพื่อนตุ้ยแล้วนะครับ คือก่อนเราจะกลับมาทำคลิปเนี่ยเราก็เลยมาวางแผนพูดเปิดตัวกันที่นี่ก่อน ที่นี่ก็เปรียบเสมือนฐานทัพใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าวันนี้มีสมาชิกเก่ามาครับ คือไอ้อาร์มครับไอ้เชี่ยนี่เป็นคนส้นตีนคนส้นตีนคนส้นตีนครับ
วันนี้เราจะมา
แกล้งมันซะหน่อย
แข่งมันซะหน่อย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องต้าที่เป็นตากล้องอะ
อืม
ถ่ายมันแล้วให้เพื่อนโอมเนี่ย
อ่า
สัมภาษณ์มันเหมือนสัมภาษณ์ปึ๊บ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 พอช่วงมันเผลอปุ๊บผมได้แอบซื้อเค้กมาไว้แล้วเดี๋ยวเดินมาหน่อยมันก็โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้าหน้ามัน
อืมอืม อ่า
ไอ้ชี่นี่มึงกวนส้นตีนต้องต้อนรับการกลับมาหน่อยเดี๋ยวมาดูว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือเปล่าเพื่อนๆไปกัน
อืม
เดี๋ยว ต้องเอาไม้ไปซ่อนคนหนึ่ง ตอนนี้ก็เข้ามาที่ฐานทัพนะครับ สมาชิกที่จะมาร่วมชะตากรรมในการเปิด channel เราครั้งนี้นะครับ ผมชื่อเผานะครับทำหน้าที่เป็นมือตัดต่อนะครับ
ผมเต้จุลเทพมึงศินะครับเขาเรียกว่าเต้วงเวียน
ทำไมต้องวงเวียนด้วยครับ
ฐานทัพ บ้านอยู่แถวนั้นครับผม
ผมตุ้ยสายล่าง
ทำไมต้องสายล่าง
แถวโนราหรือเปล่า
มโนราคือที่ไหนครับ ผมตุ้ยกินชานะครับนี่น้ำชาที่ผมปลูกเองนะฮะฝากในฝากตัวด้วยนะครับตุ้ยกินชาสายล่าง
สวัสดีครับผมอาร์มครับอาร์มกูบ้า
คือไอ้อาร์มครับ
วันนี้เราจะมา
ไอ้เชี่ยนี่เป็นคนส้นตีนคนส้นตีนคนส้นตีนครับ แกล้งมันซะหน่อย
お前はもう死んでいる。何？
สาโรดเกสรสิริเกสรสิริเกสรสิริครับ
ครับ นี่นะฮะ
หน้าดำป่ะขาวยัง
ขาว
ขาวยังโอเคอ่ะแต่ว่าต่อไป
ครับ
เครอเลย
ไอ้เหี้ย
ห้อง
หน้ามึงหวานมากเลยเนี่ย
ครับมดจะขึ้นเหรอ
ก็หนุ่มหน้าหวาน
เตรียมมาเพื่อผมเลยใช่ปะ ใช่
แนะนำไปสิ
ไม่มีอะไรจะพูด
ดูเนี่ยดูซึมซับได้มาเลยหล่อขึ้นเยอะเลยอาม
ครับ ครับขอบคุณครับพี่
ค่อยเอาคืนกูทีหลังฮะ
เอาเดี๋ยว
ผมจะมาเป็นตันเป็นตันเป็นตัน
เป็นเค้กนะ
ขี้
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
เคืองครับ
อ๋อระคายเคืองมันกัด
เคืองมึงอะพี่ ไม่เตรียมไม่อะไรเลยก็มาเลยแล้วตกใจนะ
กูวางแผนตั้งแต่อยู่บ้านมึงเชื่อกูปะ
ลงทุนด้วย
น้องอาร์มนะครับน้องอาร์มกูบ้านะครับผม
เสียดายของเลยเหรอ
เออ
ยัง
อ๋อยังไม่ยอม
น้ำยังไม่เอามาให้อีกน้ำ
อ๋อโอเคพี่รักน้องอะนะไม่เจอกันนานเงี้ย
ไม่ต้องรักผมก็ได้ห่างกันสักพักก็ได้เรา
ตอนแรกเป็นน้ำสะอาดแหละพอหน้ามึงจุ่มไปเป็นน้ำล้างตีนแหละ นี่ใครวะอ๋อนี่เจมส์ใช่ไหมเนี่ยเจมส์พี่เจมส์แต่ไปหนึ่งฮะ
ศึกดวลระหว่าง อาร์ม กูบ้า vs เจมส์หลังวัด และเต้ตัวชง
โอ้พี่สวัสดีครับ
ขอจะจ่ายบอกเลยขอจะจ่าย
อยากโดนดังหมัก3 วันได้ไหม
ทำไมฟันเหลืองจัง
พี่ฟันสดแบบข้าวโพดเลยอ่ะ
กูไม่บอกกูไม่บอกฟันเหลืองจังฟันเหลืองจังฟันเหลืองจัง ฟันเหลืองจังฟันเหลืองจังฟันเหลืองจัง
ตอนเย็นเขาไปกินข้าวมันไก่มา
ทำไม
กระดูกไม่คาย
เหลืองเลยนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมซื้อยาไอ้แค่ปลดล็อกฟันทอง
รักกูให้ผูกรักมึงให้กระทืบ
ไม่ต้องรักผมก็ได้แล้วเนี่ยหากันดีกว่าน้องๆเขาบอกว่าแม่ไม่เรียกสัตว์ประหลาด
สมมติว่าไปผับใช่ป่ะไอ้เหี้ยแล้วอยากมีเรื่องกับโต๊ะนั้นส่งไอ้เหี้ยอาร์มไป เดี๋ยวรู้เรื่องไม่จะไปฉี่ต้องหาใครประกบมันเฮ้ยมึงดูไอ้อาร์มด้วย
อาร์มอายุเท่าไหร่
ให้ทายผม
อ๋อทายไม่ยากเลย40 up
มึงเล่นอีกนะไอ้เจมส์
ผม21พี่ผม21
ฮะ
ผม21
ติดสตันเลย
นั่นแหละ
ฟันดูฟันด้วย
คิดซะฟันเหยินเลยดิ เหลี่ยมอาวุธ
เอาจริงๆขอจริงๆขอจริง
ก็จริงมัน 21
21พี่ 21ยัง
ๆนี่เหมือนกูอยู่ในโลกของมาเวลเลย
แต่ผมไม่ตีกะหรี่เหมือนพี่เต้นะ
ไอเรื่องไม่เกเรเหมือนพี่เต้กูเชื่อ
ไอ้สัตว์เชี่ยเลย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมซื้อไอเทมปลดล็อกฟันทองฮะ
ตาไหลกูต้องตัดต่อไปขำไปแน่เลย
ไม่ได้สัตว์ประหลาด
เดี๋ยวกูหันหน้าไปแล้วมึงพากเสียงนะ เจอแม่งต้องหาอะไรมาแกล้งมันด้วยเนี่ย
ไม่ที่หลังไม่ต้องซื้อเค้กแล้วเปลืองตังค์เดี๋ยวผมให้ยืมตีน
แต่ไงแม่ก็
เรียกสัตว์ประหลาด
เด็กชอบ เอาหน้ามันหน้าจริงป่ะ อาร์ม
เอ้าน่าสนตีนนี่
ไม่แต่ถ้าไปเจอตัวจริงจะเป็นคนเงียบๆสุภาพเรียบร้อยครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่ อันนี้คือการแสดงครับ
ถ้าเจมจะทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็คือหั่นมาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยเพราะว่าเจมไม่อยากถือมีดตอนนั้นนะ
แต่รถปาดคอ
เหี้ย
ฝันดีพี่ฝันดีแต่ก็ดูไก่ข้าวกันนะแต่น้องไม่ได้นะ หลุดเข้าไปในคอตายนะหาหมอนะถอดก่อน ผมขอไหว้เลยผมขอ
ไม่ต้องมาไหว้กู ไม่นับถูกูตั้งแต่
นับถือนับถือ นับถือ เล่นมุกด้วย เห็นไหมครับนี่คือคลิปแรกของพวกเรานะครับก็คอนเทนต์สบายๆนะเพราะว่าไม่ต้องมีอะไรมากเนี่ยถึงแม้เห็นอย่างนี้พวกเราคุยงานกันนะครับ
สาโรดเกสรเสรีเกสรเสรี
เกสรเสรี
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นี่นะฮะ
พวกเราคุยงานกันนะครับ
พี่ฟันสวยแบบข้าวโพดเลยอ่ะ
กูไม่บอกกูไม่บอกฟันเหลืองจังฟันเหลืองจังฟันเหลืองจัง
คุยงานจริงๆก็ถ้าใครชอบพวกเราก็
อังอืมอดไออดแอร์ดับไอด้วยครับ
แห้งเลยสัตว์
อย่าลืมอดไออดแอร์อดดับไอด้วยครับ
ครับ
ติดตามช่องพวกเราได้ที่ไหน
ได้ที่ตรงนี้เลย
ที่ไหนแล้ว
ตรงนี้
ที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ไงมึงไม่เห็นนะ
เชื่อไหมช่องเราเป็นช่องที่ปิดคลิปที่นานที่สุดในประเทศไทยเลย
ใช่
ที่สุดในโลกเลย
ใช่